วันนี้แก้วจะมาแนะนำเว็บเติมเกม Clash of Clans ก็จะเป็นเว็บ Supercell Store เว็บนี้เป็นของแท้ของเกม Clash of Clans เติมที่นี่คุ้มที่สุดแล้วนะครับ เดี๋ยวแก้วจะพามาชมนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างครับเขาออกแบบเว็บใหม่นะครับก็เลย อยากจะพามาชมกันนะครับเผื่อท่านใดที่ยังไม่ได้รู้จัก Supercell Store นะครับเดี๋ยวแก้วจะมาแนะนำกัน ก็แก้วจะพามาชมกันครับแล้วแก้วจะทำการซื้อให้ชมกันนะครับว่าแก้วเติมแพ็กเกจต่างๆครับมันจะเกิดอะไรขึ้น แล้วก็เราจะได้ของพิเศษอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน เมื่อเข้ามาที่เว็บนะครับแก้วจะใส่ลิงก์เว็บให้นะครับเว็บก็จะเป็น store.supercell.com ครับแก้วจะใส่ลิงก์ไว้ให้นะครับทั้งในคำอธิบายและคอมเมนต์ปักหมุดครับท่านผู้ชมกดที่ลิงก์มันจะใช้โค้ดแก้วกล้าอัตโนมัติเลยนะครับก็จะเป็นการสนับสนุนแก้วด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่กดที่ลิงก์มานะครับโอเคเราเข้ามานะครับก็จะเป็นหน้าเว็บที่เขียนว่าไอเทมพิเศษสำหรับ store นะครับแล้วก็ล็อกอินด้วย Supercell ID เพื่อดูข้อเสนอที่ปรับแต่งสำหรับท่าน เราสามารถล็อกอินด้วย Supercell ID ได้นะครับแก้วจะล็อกอินเลย ก็กดเข้าไปนะครับแล้วก็ แก้วจะเข้าระบบก่อนเนาะก็เหมือนเข้าตอนในเกมนะครับคือกรอกอีเมล แล้วกรอกรหัสยืนยัน 6 หลักนั่นเอง แก้วล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับก็จะพบกับข้อเสนอต่างๆครับเข้ามานะครับก็จะมีข้อเสนอพิเศษครับที่ขายเฉพาะในเว็บไซต์นะครับในเกมหรือในที่อื่นจะไม่มีนะครับจะซื้อได้เฉพาะในเว็บไซต์นะครับเดี๋ยวแก้วพามาชมกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างแพ็คแรกนะครับเป็นแพ็คใหญ่นะครับเป็นแพ็คข้อเสนอ mega นะครับแพ็คนี้ราคา 1,800 บาทนะครับก็แพงใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันคุ้มยังไงนะครับแพ็คนี้จะมีมูลค่า 7 เท่านะครับแล้วก็จะได้รับรูน้ำดำ3ชิ้นนะแล้วก็รูทองคำ3ชิ้น และรูน้ำม่วง3ชิ้นครับรวมถึงตำราสรรพสิ่งครับที่ใช้อัปเกรดอะไรก็ได้ให้เสร็จทันทีนะครับ3เล่มตำราสิ่งก่อสร้าง3เล่มและตำราอาคม3เล่มนะครับ แล้วก็แก้วมองว่าคุ้มนะท่านผู้ชมจะเติมอยู่แล้วนะครับเพื่อที่จะอัปเกรดสิ่งก่อสร้างครับให้เสร็จทันที ก็สามารถที่จะเติมแพ็คนี้ได้นะครับแล้วก็ชมได้ทรัพยากรด้วยได้ตำราด้วยนะครับสามารถที่จะเติมทองคำเติมน้ำดำเติมน้ำม่วงครับแล้วก็อัปเกรดได้ทันทีเลยเหมาะกับสายเปย์มากๆเลยนะครับและที่สำคัญเลยครับท่านผู้ชมเห็นด้านบน เขาจะเขียนว่าบวก 2,500 แต้ม นั่นหมายความว่าท่านผู้ชมเติมที่นี่นะครับมันจะมีระบบเส้นทางโบนัสใหม่นะครับในเว็บไซต์นะครับชมสามารถที่จะสะสมแต้มนะครับแล้วก็รับรางวัลไปได้นะครับอย่างเช่น ตอนนี้ถ้าแก้วเข้าใจไม่ผิดนะครับแก้วน่าจะได้น้ำยาการฝึก1ขวดนะครับเดี๋ยวแก้วกดรับนะ และชมกันนะครับว่าในเกมจะเกิดอะไรขึ้น แก้วกดรับไป แก้วไม่แน่ใจว่าในเกมจะขึ้นไหม เดี๋ยวแก้วสลับไปหน้าจอในเกมครับแก้วเปิด2เครื่องเนาะในจอในเกมครับขึ้นแล้วนะครับว่าคุณได้รับไอเทมน้ำยาการฝึก1ขวดนะครับแก้วกดตกลงโอเคเราสามารถที่จะเชื่อมต่อได้เลยนะครับแก้วก็จะทำให้ดูเนาะเป็นการเช็คด้วยนะครับว่าได้ของจริงไหมไม่จกตาแล้วก็70แต้มได้เพชร100เม็ดนะครับแล้วก็มีไอเทมเวทมนต์อื่นๆครับแก้วจะเลื่อนช้าๆนะครับชมจะได้ดูได้แต่ที่จริงคุณผู้ชมสามารถที่จะเข้าไปดูได้ด้วยตัวเองเนาะแก้วว่าแก้วจะแนะนำทีมงานครับว่าแก้ไขฟอนต์ให้มันใหญ่ขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้อ่านยากมากๆเลย แล้วก็ที่น่าสนใจนะครับแก้วเห็นว่า 9,970 แต้มครับจะได้ตำราการต่อสู้1เล่มเลยนะครับถือว่าค่อนข้างดีเลยมีตำราสิ่งก่อสร้างครับแล้วก็มีรูนทองคำมีรูนน้ำม่วงด้วยครับแล้วก็ทุกๆพันแต้มจะได้เพชร100 เม็ดนั่นเอง นอกจากนี้นะครับเราอาจจะไม่เติมบ่อยนะครับเราอาจจะทำขั้นไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่าเกมก็ใจดีนะครับมีความท้าทายนะครับเราสามารถที่จะเข้ามาที่ความท้าทายนะครับแล้วก็ทำความท้าทายได้นะครับมันจะลิงก์จากบ้านของเราเลยนะครับเราเพียงแค่ทำตามนี้เลยนะครับแก้วเข้าใจว่า ระยะเวลานะครับมันคือ7วันหรือ1สัปดาห์นะครับก็คือ7วันครับเวลาที่เหลืออยู่ตอนนี้มันเหลืออยู่3วัน19ชั่วโมงนับจากวันที่แก้วอัดคลิปนะครับมันก็จะให้เราทำนะครับมีล็อกอินเข้า Clash of Clans 4 วันได้10แต้มครับทำลายศาลากลาง5หลังได้10แต้มครับแล้วก็ทำโบนัสดาวคูณ2ของหมู่บ้านหลักให้เสร็จนะครับก็ได้10แต้มครับแก้วทำครบแล้วก็เลยได้รับน้ำยาการฝึกไปนั่นเองที่แก้วเข้าใจไม่ผิดนะแล้วก็เราสามารถที่จะทำได้นะครับแล้วมันก็จะรีเซ็ตทุกๆ7วันถ้าแก้วเข้าใจไม่ผิดเนาะโอเคเดี๋ยวแก้วกลับไปนะครับเดี๋ยวแก้วจะทำการเติมให้ดูด้วยนะครับว่าถ้าแก้วเติมเนี่ยแก้วจะได้ปลดล็อกของรางวัลอะไรบ้างนะครับเรามาดูข้อเสนอต่อไปนะครับเป็นข้อเสนอพิเศษ store พิเศษนะครับอันนี้จะราคาย่อมเยาหน่อยนะครับอยู่ที่729 บาทครับมูลค่า8เท่านะครับเราจะได้ตำราผู้กล้า5เล่มเลยนะครับถือว่าโหดมากๆเลยนะครับอัพทีผู้กล้าตันเลยนะครับแล้วก็ตำราสิ่งก่อสร้าง3เล่มนะครับรวมถึงตำราการต่อสู้3เล่มนะครับแล้วก็มีรูนทองคำและรูนน้ำม่วงอย่างละ1ชิ้น ก็จะได้แต้ม 1,000 แต้มครับแล้วก็แพ็กเกจที่แก้วจะเติมวันนี้นะครับก็คือแพ็คนี้เป็นแพ็คมูลค่า 20 เท่านะครับก็ราคา 99 บาทครับเราจะได้น้ำยาช่างก่อสร้าง 10 ขวดครับแล้วก็น้ำยาวิจัย 10 ขวดครับท่านผู้ชมลองคิดง่ายๆครับ2อย่างได้ 20 ขวดครับก็เท่ากับว่าตกขวดละ 5 บาทครับถือว่าคุ้มมากๆเลยแล้วเราก็จะได้แต้มอีก 150 แต้มถือว่าเป็นแพ็กเกจที่น่าสนใจนะครับแล้วก็แพ็กเกจจะเปลี่ยนใหม่ทุกๆเดือนนะครับถ้าแก้วเข้าใจไม่ผิดนะทุกซีซั่นนั่นเองซีซั่นนี้ก็จะเป็นอียิปต์เนาะก็จะมาในเซตนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราชมกันว่าหลังจากจบ 19 วัน 19 ชั่วโมงครับจะเปลี่ยนแพ็กเกจไหม แล้วก็แก้วจะดูระบบต่อไปนะครับเป็น part ที่น่าเสียใจนะครับก็คือบัตรผ่านครับหรือว่าพาร์ทเนี่ยบัตรทองคำครับราคาจะไม่ลด 10% แล้วนะครับเมื่อก่อนครับถ้าเราเติมในเว็บไซต์นะครับมันจะลด 10% เหลือ224 บาท 10 สตางค์นะครับแต่ตอนนี้นะครับจะราคาเท่าในเกมเลย249 บาทครับคือเติมในเกมก็249เติมในเว็บก็249แล้วมันแตกต่างกันอย่างไรเติมในเกมได้แค่บัตรทองคำแต่เติมในเว็บได้แต้ม350แต้มแล้วก็จะมีระบบใหม่นะครับเป็นการ์ดสแตมป์บัตรทองคำนะครับคือเราสามารถที่จะซื้อและได้สแตมป์นะครับให้นึกถึงชานมไข่มุกนะครับเราสามารถที่จะซื้อ1แก้วนะครับก็ได้ปั๊ม1แก้วนะครับพอครบ6แก้วก็ไปแลกแก้วใหม่นะครับแต่อันนี้นะครับเราจะได้ถ้าเราสะสมครบ6 บัตรทองคำครับซื้อครบ6ใบนะครับเราก็จะได้ตำราสรรพสิ่งครับตำราสรรพสิ่งก็จะใช้อัปเกรดอะไรก็ได้ให้เสร็จทันที1ชิ้นนะถือว่าคุ้มมากเลยนะครับเดี๋ยวแก้วเข้าใจไม่ผิดนะครับคือแก้วสะสมไปแล้ว4ใบนะครับแก้วขาดอีก2ใบวันนี้แก้วจะลองเติมอีก2ใบนะครับเพื่อดูว่าแก้วจะได้ตำราสรรพสิ่งหรือไม่ เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะแก้วขอพาทัวร์ร้านค้าก่อนนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นบัตรอีเวนต์นะครับราคาเท่ากันกับในเกมเลยนะครับก็คือ179 บาทครับแต่ว่าเติมในเว็บไซต์นะครับจะได้แต้ม250แต้มนะครับก็ดึงดูดท่านผู้ชมนะครับมาเติมในเว็บไซต์นะครับเพราะว่าถ้าเราเติมในเกมเราจะได้แค่บัตรอีเวนต์แต่เติมในเว็บไซต์นะครับได้แต้มเอาไปแลกของรางวัลก็น่าสนใจกว่าเนาะ เราจะลงมาต่อนะครับมันก็จะมีข้อเสนอนะครับที่ขายในเกมตอนนี้ที่แก้วเข้าใจนะครับคือข้อเสนอนี้จะขายในเกมครับแล้วก็ จะเปิดในร้านค้าด้วยนั่นเองก็คือเราสามารถที่จะเลือกเติมในเกมก็ได้นะครับหรือว่าเติมในราคาก็ได้นะครับตอนนี้มีเหรียญซูเปอร์นะครับมาขายนะครับ3แพ็คเนาะแพ็คละ99 349 729นะครับแต่ว่าเราจะ ราคาเท่ากันนะครับราคาเท่าเกมและได้เหรียญซูเปอร์เท่ากันนะครับแต่ว่าเราจะได้แต้มเพิ่มนั่นเองถ้าผู้ชมไม่ได้ลำบากอะไรนะครับก็เติมในเว็บก็จะได้แต้มด้วยนะครับแก้วก็แนะนำให้เติมในเว็บมากกว่า จะคุ้มกว่านั่นเองแล้วก็มี skin กับฉากมาขายเหมือนกันนะครับก็ขายเท่ากับในเกมนะครับแต่ว่าเราจะได้แต้มอย่างเช่นราชันไอยคุปนะครับของคิงเนี่ย349 บาทครับจะได้แต้ม500แต้มนั่นเองตอนนี้แพ็กเกจที่มีนะครับก็มีเท่านี้แล้วก็สุดท้ายนะครับจะเป็นเพชรเนี่ยแก้วเสียใจนะครับคือเราไม่ได้เพชรเพิ่ม 10% แล้วนะครับแต่ว่าเราจะได้แต้มมาแทนอย่างเช่นเมื่อก่อนครับถ้าเราเติมเพชร 14,000 เพชรนะครับเราจะได้เพิ่มอีก 1,400 เพชรนะครับแต่ตอนนี้เราจะได้แค่ 14,000 เพชรเหมือนเติมในเกมแต่เราจะได้แต้ม 5,000 แต้มก็ไม่รู้ว่าแบบไหนมันคุ้มกว่ากันนะครับยังไงผู้ชมลองตัดสินใจดูนะครับว่าจะเลือกเติมที่ไหนนะครับแต่แก้มองว่าเติมในเว็บยังไงก็คุ้มกว่านะครับถ้าเติมได้เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาถึงช่วงสำคัญแล้วนะครับ เราจะเติมกัน แก้วจะเติมแพ็กเกจนี้เลยนะครับ 99 บาท โอเค กดไปนะครับ พอเรากดไปนะครับ มันก็จะขึ้นข้อเสนอ store สุดคุ้มนะครับ เราสามารถที่จะชำระเงินได้นะ โอเค แก้วแชร์ hotspot จากโทรศัพท์นะครับ แล้วโทรศัพท์มันร้อนครับ มันก็เลยตัดเน็ตเนาะ แก้วเลยกดแล้วไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวแก้วจะให้ดูนะครับ แก้วกดข้อเสนอ store สุดคุ้มไปนะครับ 99 บาท และแก้วบอกแล้วนะครับว่าแก้วจะเติมบัตรทองคำ2ใบนะครับ เพราะว่าแก้วมี ID บ้าน 13 กับบ้าน 14 ที่จะเล่นนะครับ เราสามารถที่จะซื้อบัตรทองคำและส่งให้เพื่อนในเกมได้นะครับ หรือว่าส่งให้ ID อื่นของเราได้นะครับ ที่เป็นเพื่อนกันใน Supercell ID ก็สามารถที่จะทำได้นะครับชมอาจจะจัดอีเวนต์ใน clan ครับ อย่างเช่น ใครที่แจกเยอะสุดครับ หรือว่าใครที่ทำเกม clan เร็วสุดครับ ก็จะได้บัตรทองคำก็สามารถที่จะจัดอีเวนต์ได้นะครับ เดี๋ยวแกจะซื้อบัตรทองคำมันก็จะให้เราบวกไปนะครับ เขาเขียนว่า อ๋อ เขาเขียนตรงนี้นะครับว่าการ์ดสแตมป์บัตรทองคำนะครับ ซื้อบัตรทองคำ1ใบนะครับ เพื่อรับตำราสรรพสิ่ง แก้วกดปุ๊บ แล้วก็จะได้ตำราสรรพสิ่งนั่นเอง ตอนนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ 597 บาทครับ เดี๋ยวแก้วกดชำระเงิน โอเค พอเรากดเข้าไปนะครับ ก็จะไปหน้าชำระเงินนะครับ เดี๋ยวแก้วชมกันว่าเป็นอย่างไรนะครับ คือการเปลี่ยนแปลงในเว็บไซต์นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงครับ ทางฝั่งของเว็บไซต์นะครับ ได้เปลี่ยน partner ที่ให้บริการทำการรับชำระเงินครับ เมื่อก่อนเขาใช้อะไรนะก็จะไม่ได้นะครับ แต่ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็น Fast Spring นะครับทำให้เราไม่สามารถที่จะจ่ายผ่าน True Money ได้แล้วนั่นเอง แก้วก็เลยต้องแนะนำนะครับว่าให้ผู้ชมนะครับทำการเติมผ่านบัตรเครดิต หรือไม่ก็บัตรเดบิตนะครับนำเลขมากรอกแล้วก็เติมได้เลย แล้วก็เดี๋ยวแก้วจะทำการเติมนะครับ วันนี้ก็จะหมดเท่านี้เลยนะครับที่ขึ้นตอนนี้ แก้วกดปุ๊บ แล้วก็ โอเคชำระเงินสำเร็จนะครับ เดี๋ยวเราดูในเกม ก็จะขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ขึ้นว่า Book of Everything ครับ แก้วได้ตำราแล้วนะครับ แล้วก็แก้วได้เพชร100 เม็ดนะครับ และแก้วได้น้ำยาช่างก่อสร้าง1ขวด และแก้วได้เพชรอีก25 เม็ดนะครับ แล้วก็แก้วได้น้ำยาทรัพยากร1ขวด แล้วก็ได้เพชรอีก25 เม็ดนะฮะ แล้วก็ข้อเสนอ store สุดคุ้ม ได้บัตรทองคำ2ใบนะ โอเค เดี๋ยวแก้วพาคุณผู้ชมนะครับมาเช็คของก่อนครับว่าเราได้ของครบไหม เริ่มจากดูบัตรทองคำก่อนเนาะ เอ้ยบัตรทองคำค่อยดูละกัน เดี๋ยวแก้วจะส่งให้เพื่อนให้ดูด้วย ว่าส่งให้เพื่อนทำยังไง แก้วเข้ามาในเกมนะครับ แก้วยกโทรศัพท์มา แก้วได้เพชรเพิ่มมานะครับ ตอนนี้มีเพชร174 เม็ดนะ ก็ถือว่าดีเลยนะครับ เดี๋ยวแก้วจะดูไอเทมเวทมนต์ก่อนนะครับว่าแก้วมีไอเทมอะไรบ้าง ไอเทมเวทมนต์ครับตอนนี้แก้วก็มี น้ำยาช่างก่อสร้างครับ11 ขวดแล้วก็น้ำยาวิจัย13 ขวดครับถ้าว่าคุณผู้ชมเติมครับมันสามารถที่จะทะลุหลอดได้เลยนะครับถ้าว่าเราจุได้5 ขวดครับมันก็จะเกินให้เลยแต่ถ้าเรารับฟรีครับหรือรับในบัตรทองคำเราจะรับเกินไม่ได้ต้องเติมเท่านั้นครับแล้วก็รูนแก้วก็ได้มาครบเลยนะครับแล้วก็ตำรานะครับแก้วก็ได้มาครบเลย แก้วได้ตำราไหม เอาได้สรรพสิ่งเนาะนี่สรรพสิ่งก็ใช้อัปเกรดอะไรก็ได้นะครับให้เสร็จทันทีแก้วแนะนำให้อัปเกรดสิ่งที่ใช้เวลานานที่สุดเลยจะคุ้มที่สุดนะครับก็ถือว่าได้ครบไม่จกตานะฮะโอเคเดี๋ยวแก้วจะพาคุณผู้ชมนะครับไปส่งกันต่อนะ ไปส่งกันต่อแก้วเข้าไปที่การตั้งค่านะครับแล้วก็กดเลือกเชื่อมต่อแล้วนะครับแก้วจะเข้าไปดูนะครับว่ากดที่เกมของฉันจะเห็นว่าตรง Clash of Clans ครับมันจะมีรูปด้านบนก็จะเป็นบัตรทองคำนะครับที่มี2ใบเราสามารถที่จะส่งให้เพื่อนก็ได้นะครับแก้วกดตรงนี้นะแล้วกด บริจาคให้เพื่อนครับแก้วจะส่งให้ แก้วกล้า KTS 14นะถ้าแก้วจะไม่ผิดบ้านของแก้วคือ KTS 14 กับบริจาค โอเค และแก้วส่งให้ KTS 13 แบบนี้เลย แล้วเดี๋ยวแก้วพาไปชมกันนะครับว่าคนที่รับจะรับยังไงแก้วสลับ ID ไปเป็น ID 14 ใช่นะครับแก้วล็อกอินไว้อยู่พอเราเข้าไปนะครับมันจะขึ้นว่าเพื่อนส่งมาให้นะครับเราน่าจะปฏิเสธได้นะที่จะไม่เอานะครับเราอาจจะเฮ้ยเราไม่เอานะครับเราเติมเองได้เอาส่งให้คนอื่นก่อนก็ดีกว่านะครับก็เป็น ผู้ดีนะเป็นผู้ใจดีนะก็สามารถทำได้แค่กดยอมรับนะครับแบบนี้เลยก็เพิ่มโกพาร์ทไปยังคลังของท่านแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวแก้วจะเข้าไปที่บัตรทองคำกดเปิดใช้งานบัตรทองคำนะครับแล้วก็กดเปิดใช้งาน แก้วก็จะเปิดใช้งานตอนนี้แก้วก็เปิดใช้งานบัตรทองคำแล้วนั่นเองก็สามารถที่จะมาเล่นบัตรทองคำได้นะครับแบบนี้เลย โอเคเรากลับไปที่เว็บกันต่อนะ แล้วก็จะมีหน้าสรุปด้วยนะครับแก้วลืมบอกไปนะ ว่าโอ้โหอดขายของเลยนะครับแก้วลืมบอกไปว่าตอนที่ผู้ชมเติมครับเดี๋ยวแก้วขอลองเติมแก้วกดเติมให้ดูนะ แก้วจะกด แก้วจะกด ที่เราเติมแล้วมันจะขึ้นว่าซื้อแล้วนะครับ แก้วจะลองกดบัตรอีเวนต์ฮะ1ใบ แล้วก็ท่านผู้ชมกดชำระเงินนะครับแบบนี้ มันจะมีแถบตรงนี้นะครับแก้วขอโปรโมทนิดนึงนะ เพื่อเป็นการสนับสนุนแก้วนะครับมันจะมีตัว C ตรงนี้อยู่นะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะกรอกโค้ดใครก็ได้นะครับหรือว่าคนที่ผู้ชมชื่นชอบนะครับอยากสนับสนุนเขานะครับยังไงผู้ชมชอบใครก็กรอกคนนั้นเลยนะครับถึงว่าไม่ใช่แก้วก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าผู้ชมไม่เสียหายอะไรนะครับเติมก็ไม่เสียตังค์เพิ่มแล้วก็ผู้ทำคลิปจะได้ส่วนแบ่งด้วยนั่นเองถ้าผู้ชมชอบแก้วก็กรอกแก้วก้านครับ KLAWKLA หรือว่ากดที่ลิงก์ครับมันจะกรอกอัตโนมัติเลยถ้าไม่กรอกก็ฝากกรอกด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยมันก็จะเป็นการสนับสนุนคนทำคอนเทนต์นะครับ คนทำคอนเทนต์อย่างแก้วนะครับก็จะได้ส่วนแบ่ง 5% นะครับหลังจากหักค่าใช้จ่าย สมมติว่าคุณผู้ชมเติม100 บาทนะครับแก้วก็ได้ประมาณ 4 บาทอะไรเงี้ยนะครับก็จะประมาณนี้เนาะแก้วก็จะนำรายได้ที่ได้นะครับมาพัฒนาช่องให้ดีขึ้นไป เพื่อที่จะทำคลิปให้ดีขึ้นนั่นเอง วันนี้ก็นำมาฝากกันครับกับการนำเสนอเว็บเติมเกม Supercell Store นะครับก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับยังไงคุณผู้ชมชอบไม่ชอบสามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะครับเดี๋ยวแก้วใส่ลิงก์ไว้ให้ สามารถกดที่ลิงก์และไปช็อปกันได้เลย วันนี้แก้วลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ